สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะไพ่ออราเคิลต่างๆ รวมไปจนถึงวิชาที่ต้องพูดก็คือวิชาดาวนำโชคนะคะ เป็นวิชาที่ พระเอกนางเอกของช่องนี้เลยก็คือเป็นช่วงของการที่นำเอาตัวเลขต่างๆ ศาสตร์ของความรู้ต่างๆที่สะสมมานะคะ เป็นเวลาถึง สิบแปด ปีบอกได้เลยว่าแบบ ช่ำชอง <laughs> ช่ำชองไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ บอกได้เลยว่าใคร อยากจะเรียนอยากจะเป็นนะคะ ไม่ต้องมานั่งอาศัยคนนู้นคนนี้เขาช่วยคิดเออไม่ต้องเลยคิดเองเออเองทำเองสุดยอดนั่นนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอาจารย์เคยคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถูกได้ถูกดีจัง ทำไมฉันไม่เคยถูกเลยนะคะ ประมาณนั้น มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการที่อาจารย์เข้ามาศึกษาวิชานี้ และได้รวบรวมเอาความรู้ความสามารถต่างๆเข้ามานะคะ ท่านใดอยากจะเรียนอยากจะศึกษาอยากจะอะไรก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้า วี พี ก็ดี หรือการเรียนหรือหรือการดูดวงก็ดี หรือการให้พยากรณ์เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรก็ตามสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะคะของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะของปี หกแปด เนอะนะคะ บอกจากปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สองพัน บาทค่ะนะคะ มาดูผลงานกันดีกว่า งวดของวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นคือเลขสองกับเลขสามนะคะ งวดนี้อาจารย์ให้เลขเน้นเลยค่ะนะคะ คือ สามสอง ตรงๆนะคะ แล้วก็ สามหกหกสาม เป็นตัวกันนะคะ แล้วก็ยังได้ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของออมสินเข้าไปร่วมด้วยนะคะ แจ่มไหมคะ อ่า เนาะนะคะ ท่านใดอยากได้แบบนี้ชัดๆแบบนี้ก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลขนี้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะนะจ๊ะ โทรติดต่อเข้ามาว่าเอ่อจะขอสั่งปฏิทินหรืออยากจะอะไรก็ตามติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็ เราก็ ไม่พูดมากทำเพลงเราก็เข้าบทความเลย <laughs> นะคะ ก็คือว่าต้องขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ วี ไอ พี ค่ะ รอบนี้จัดหนักจัดเต็มจัดเต็มเหนียวเลยนะคะ ก็ถูกกันสะบั้นเลยเนาะ เพราะว่าอาจารย์ให้ สามหก นะคะ อย่างชัดๆเลยค่ะ สามหกหกสาม นั่นเองก็ต้องดีใจด้วยกับกลุ่มของ วี ไอ พี นะคะ และกลุ่มของคนที่ได้หนังสือของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ไปด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเนอะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่าในกลุ่มของเอ่อราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็งวดนี้อาจารย์ให้สามหกหกสามอยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภค่ะขอแสดงความดีใจด้วยนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เรามาดูผลงานกันว่าโดดเด่นใช้ไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ <coughs> เอาเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนละกันเนาะงวดของเลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้อาจารย์ให้เด่นที่ห้านะคะ ห้า หก สามอาจารย์บอกว่าสามอะไร นะคะสามอะไรสามหกสามสองตัวไม่พอต้องห้า สามอ่าห้าหกสามนะคะห้าหกสามสามตัวไปเลยนะคะและสองตัวบนค่ะหกสามสามอะไรสามหกหกสามเนี่ยไม่พอค่ะสามอะไรสามสองสองสามโอ้โห ทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเลยอือหืออะไรจะขนาดนั้นนะคะแล้วก็ยังมีเอ่อสามตัวสามอ่าสามตัวล่างด้วยนะคะก็คือห้าเก้าห้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะห้าเก้าห้านะคะแล้วเก้าสองเจ็ดนะคะแล้วก็หมดแล้ว <laughs> นะคะก็ถูกทั้งสามตัวบนสามตัวล่างและสองตัวบนและสองตัวล่างโอ้โหเด่นใช่ไหมคะนะอ่ะขออนุญาตวางละ เนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าเลขเด็ดตาทิพย์จะโดดเด่นเพียงเลขเดียวเท่านั้นอ้าพ่วงเพชรมาเลยค่ะนะคะงวดนี้อาจารย์บอกว่าเด่นที่ห้า นะคะห้าเนาะห้าหกสามห้าหกสามหกอะไรหกสามสองอะไรสองสามสามสองสามตัวเลยอ่ะโอ้โห นี่ ยกเครดิตให้หน่อยนะคะโอเค ส่วน ท่านที่ได้สูตรไปแล้วนะคะก็อธิบายซ้ำนะเพราะว่ามีคนใหม่เข้ามาเยอะนะคะ สูตรสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนเนาะสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นสูตรสองนะคะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะนะอ่าประมาณนี้เราก็มาดูกันนะคะงวดนี้ค่ะอยู่ในล็อกหกนะคะหกอะไรหกสามห้าหวยออกห้าหกสามนั่นเองนะคะอ่าใครมีสูตรก็เข้ามาดูได้แต่ว่าอาจารย์อ่ะจะมีทริคของมันอยู่นิดหนึ่งนะคะมีทริคอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าอ่า อ่ามัน อ่าสูตรหนึ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวเลขมันน้อยนะคะล็อกหนึ่งมีประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะเลยแต่ คนที่ จะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ล็อกไหนต้องเข้ามาเรียนค่ะถึงจะทราบนะคะว่าจะทำยังไงลงทุนแค่ สามพัน กว่าบาทได้กำไรเป็น สองหมื่น เนี่ยเอาไหมเอา สองหมื่น กว่าบาทเอาไหมเอาไหมอยากได้เข้ามาเรียนค่ะค่าเรียนเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะมีทริคมีการเรียนแล้วการใช้หลักของโหราศาสตร์นิดหน่อยค่ะนะจ๊ะอ่า โอเค ต่อไปค่ะ อ่า <coughs> ยังไม่ไปไหนเลยเสียงหาย อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ ราเอ่อทักษาพารวยค่ะ งวดนี้ สามหกหกสาม ค่ะ และออมสินค่ะ สี่หนึ่ง เนาะ อ่า นะคะ ต่อไปค่ะ เลข เมื่อกี้ราศีแล้วเนาะ อ่ะ เอ่อ เลขดับร่างค่ะ เลขดับร่าง งวด สิบหก มีนาคม งวดนี้ออก สามสอง เรามาสแกนดูกันนะคะว่า สามสอง มาหรือไม่ ตูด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  สามสอง ไม่ใช่ หกสาม นะ นี่ ตูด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  นั่นดับของเรา เอาอยู่นะคะ ฝากถึงพี่เล็กค่ะ พี่เล็กแกแซวอาจารย์ต่ายมา แกบอกว่า เอาอยู่จริงหรือเปล่า จริงไหมล่ะจ๊ะ นี่นะคะ ฝากพี่แอลบอกพี่เล็กด้วยนะ เอาอยู่ เอาอยู่จริงหรือเปล่า อันแน่นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าสมาชิกเก่าๆจะทราบเลยค่ะว่าเลขดับของอาจารย์ต่ายค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแม่นนะคะ แล้วก็โอกาสหลุดค่อนข้างจะน้อยมากนะคะ นะ ก็หลุดไม่เยอะค่ะ ปีนึงอาจจะครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองไม่เยอะนะ ต่อไปค่ะ เลขดับบนค่ะ เลขดับบนงวดที่แล้วออกหกสามค่ะ เรามาสแกนดูกันเนาะ ตูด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  ตูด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 นี่ ดับบนของเราเอาอยู่อีกแล้วนะ เอาอยู่นะคะ อ่า เนาะ แล้วงวดนี้แหละจะเอาอยู่จริงไหม เราก็มาดูกันค่ะ งวดของวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ นะคะ งวดนี้มีเลข แปดแปด ศูนย์หนึ่ง สี่สาม สามเก้า หนึ่งแปด แปดเก้า เก้าเก้า แปดสี่ ศูนย์ห้า เก้าหก แปดห้า แล้วก็ สี่ศูนย์ ค่ะ อ่า เราแคปหน้าจอกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม capture หนึ่ง สอง สาม capture หนึ่ง สอง สาม capture ค่ะ ขออนุญาตวางก่อนเนาะนะคะ ก็เอ่อมันเป็นแค่แนวทางเนาะเขาบอกว่าดับบนมีไว้ทำอะไรก็ลดต้นทุนนะคะ อย่างเช่นว่า เราเราอยากจะเล่น เราอยากจะเล่น สี่ห้า บนนะคะ อาจารย์บอกว่าดับดับดับเราก็เล่นน้อยหน่อยแค่นั้นเอง โอเคเนาะนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็กลุ่มของคนที่อ่าอยากเข้ามาเป็น วี พี อาจารย์ต่ายนะคะ ก็แค่เพียงบูชาหินสามเส้นนะคะ ก็จะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะนะทำไมต้องไหมเศรษฐีความมหัศจรรย์ของไหมเศรษฐีคือมันมีตัวเลขขึ้นนะคะ แล้วก็ หินถูกหวยค่ะตรงกลางมีหินไพไลท์จะทำให้ดูดซับดูดโชคลาภนะคะหรือหยกน้ำผึ้งค่ะนะคะเรื่องของความรักความอุดมสมบูรณ์มีปีเสียคู่ปีเสียเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภอยู่แล้วและยิ่งพอเป็นคู่ความสมบูรณ์ในเรื่องความรักความร่ำรวยก็จะตามมานะคะหรืออ่า ปีเสียเปลี่ยนสีค่ะนะคะจะเปลี่ยนสีต่อเมื่อคุณมีโชคลาภเกิดขึ้นช่วงนี้จัดโปรโมชั่นยังจัดอยู่อ่ายังจัดอยู่นะคะเพียงแค่บูชาหินสามเส้นนะคะมีอีกแบบหลายแบบเลยนะคะแต่ว่าโชว์หมดไม่ได้เดี๋ยวเวลาไม่พอเนาะสามเส้นนะคะคุณจะได้ วี พี ของจันตะยี่สิบงวดโอ้โห ยี่สิบเลยเหรอเกือบปีแน่เนาะนะคะแล้วแล้วก็ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะสำหรับ เพื่อต้องการป้องกันในเรื่องของเลขเบิ้ลเลขหามนั่นเองนะคะแต่ถ้าบูชาหนึ่งเส้นนะคะจะได้ วี พี ของจันต่ายห้างวดค่ะและได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรค่ะนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเนาะนะคะประมาณนี้นะท่านใดอยากได้ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลขนี้เลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะนะจ๊ะนะท่านใดอยากได้ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยวันนี้อาจจะต้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามที่มี ระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งทำไมต้องสองขีดอาจารย์นะคะพอดีมี เอฟ ซี อาจารย์นะคะเขาบอกว่าอาจารย์หนูก็กดติดตามนะแต่มันไม่ได้ขึ้นทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปให้เลยนะคะเพราะเราไม่ได้กด ระฆังสองขีดนะคะถ้าเป็นระฆังสองขีดมันจะเตือนทุกคลิปที่ออกนะคะแต่ถ้ากดเฉพาะแค่ติดตามอย่างเดียวมันจะเตือนแค่บางคลิปเท่านั้นเองและนี่คือเหตุหรือปัจจัยนะคะยังไงฝากกดติดตามระฆังสองขีดกลิ้งลิ้งให้จันด้วยนะคะวันนี้สวัสดีด่ะ <laughs> สวัสดีสวีดัส นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ